อยากทานผักสดไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แค่มีกระถางปลูกพืชอัจฉริยะจากร้าน lt two Shop เท่านั้น ด้วยปั๊มหมุนเวียนน้ำทำให้หมดกังวลเรื่องปัญหารากเน่า โคมไฟปรับระดับขึ้นลง และปรับองศาได้ ปรับโหมดแสงได้ถึง สาม โหมด ให้เหมาะกับพืชใบเขียว พืชติดผลและไม้ดอก สามารถตั้งโปรแกรมการเปิดปิดแสงอัตโนมัติได้ถึง สาม โปรแกรม จึงปลูกพืชได้หลากหลายชนิดตามที่ต้องการ ที่สำคัญกินไฟน้อยมาก ขั้นตอนการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ประกอบชุดอุปกรณ์ กระถาง ปั๊มน้ำ และโคมไฟเข้าด้วยกัน ใส่ถ้วยปลูกลงในกระถางให้ครบทั้ง เก้า หลุม แช่วัสดุปลูกให้ชุ่มน้ำและใส่ลงในถ้วยปลูก เติมน้ำจนถึงขีดบอกระดับน้ำสูงสุด จากนั้นเติมปุ๋ย เอ บี ลงไป ปิดทับถ้วยปลูกด้วยสติกเกอร์ จากนั้นหยอดเมล็ดพืชลงไป ครอบทับด้วยฝาครอบบ่มเมล็ด และปรับโปรแกรมแสงให้เหมาะสมค่ะ ถ้ากำหนดระยะเวลาในการสังเคราะห์แสงของพืชได้ พืชจะโตเร็ว มาดูการปลูกผักสลัดใน ยี่สิบ วันกันค่ะ เมล็ดจะงอกใน สองถึงสาม วัน เมื่อโตมากพอ เปิดฝาครอบเมล็ดออก จะเริ่มเห็นใบจริง การดูแลรักษาง่ายๆ เพียงแค่รักษาระดับน้ำ เพียง ยี่สิบ วัน สามารถเก็บรับประทานได้ค่ะ จะปลูกผักในห้องครัว ฟอกอากาศในห้องทำงาน ปลูกดอกไม้ในห้องนอน หรือวางบนโต๊ะอาหารก็เลิศ ขายเลยละกัน ชุดอุปกรณ์ครบเซต แถมปุ๋ย เอ บี และเมล็ด ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สุดคุ้ม มีจำหน่ายออนไลน์และหน้าร้าน lt two shop จะโทรหาหรือไลน์มาก็ได้นะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่กดไลค์และกดแชร์ รับโปรโมชั่นส่งฟรี ไม่ต้องคิดแล้ว แชร์เลย